สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศี พฤษภ พฤษภในเดือนธันวาคมตกปูมภพมรณะ นะ เออเป็นช่วงขี้เกียจทำงาน อาจเป็นเพราะช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดี หรือคุณอาจจะ เพิ่งจะเดินทางกลับมาเหน็ดเหนื่อย ก็ทำให้แบบเกิดความรู้สึกอ่อนล้านะคะ ให้ระวังคำพูดเอกสารสัญญาที่ผิดพลาดจากความคิดของตนเอง และมีปากเสียงกับคู่ครองด้วยนะ อันนี้มีภาพรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูแยกๆนะ ด้วยดาวเดินไม่ปกติ ดาวได้ตำแหน่งนิด สำคัญเนี่ยนะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดอยู่ในภพวินาศสหัชชะ ปัตตนิสหัชชะ มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าเพื่อนทางไกล สานสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น บางคนเป็นช่วงที่ มีความรู้สึกอยากจะขวนขวายหาความรักแบบสุดลิ่มทิ่มประตูก็มี แต่ มันก็ไม่ค่อยเกิดผลอะไรสักเท่าไหร่ คู่ครองคนรักสร้างรายได้ให้ช่วยส่งเสริมมีเงินปันผล การครบรอบการจ่ายเงินคืน แต่ด้วยที่ดาวการเงินของคุณ เอ่อ เดินไม่ปกติ ถึงแม้จะสัมพันธ์กับภพที่ดีนะ คือภพปัตตนินะ ปุตตะปัตตนิ กดุภะปัตตนิเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คู่ครองบุตรบริวารสังคม ส่งเสริม สร้างชื่อเสียงที่ดีงามให้กับคุณ แต่ด้วยดาวเดินไม่ปกติอาจจะมีเหตุการณ์ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะ ได้เงินตกเบิกมรดกเก่าๆ เดินทาง ไปในที่ไกลๆ หรือลูกๆอาจจะ จากพ่อแม่ไปเรียนต่างประเทศได้นะ ช่วงนี้ถ้าเดินทางต่างประเทศได้ก็ถือว่า เอ่อ ถูกกระดวงนะคะ หลบ หลบ หลบเลี่ยง ดาวที่อยู่ในภพมรณะได้ หลบลี้หนีหน้าคนบ้างก็ได้นะ ในการเนี้ย การงานดียิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ แต่ถ้าทำงานเยอะเกินไปก็อาจเกิดปัญหาในงานได้ เช่นคนไม่พอใจคุณ เวลาที่เขาไม่พอใจ เพราะคุณทำงานดีกว่าหรือขยันกว่า มันเป็น ซะอย่างนั้นไปเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อถ้าเราทำงานดีกับเขา มันก็ ช่วยไม่ได้เนาะค่ะ พฤษภก็ เป็นประการราชนี ระวัง แค่นี้อย่างที่บอก ดาวมันเดินไม่ปกติ อ่านดาวยาก นะ อ่านดาวยาก แต่ก็ให้ระวังละกัน เพราะว่า ภพเนี่ย เอ่อ ถ้าจะป่วยก็อาจจะป่วยเป็นระบบหายใจ ทางเดิน ทางเดินหายใจอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ตา ให้ระวัง ให้ระวังเครื่องตา ตาเจ็บอะไรแบบเนี้ย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร โอเค ปีใหม่นี้ขอให้เที่ยวสนุกสนานนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ตลอดรับฟังนะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ